หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าในช่วงเพิ่มกล้ามเนื้อฮัทกินวันละกี่แคลอรี่และฮัทกินกี่มื้อ วันนี้ฮัทจะพาทุกคนไปดูครับ หลังจากที่ฮัทตื่นนอนมานะครับในช่วงเวลาตี 5นะครับ ฮัทก็จะกินเป็นไข่ขาว200มิลลิกรัมนะครับแล้วเราก็จะใช้น้ำมันนะครับในการปรุงแต่งนิดนึงโดยเป็นน้ำมันมะกอกนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ ไข่แดงทั้งใบนะครับผมอีก4ฟอง คาร์โบไฮเดรตนะครับเราก็จะกินเป็นข้าวสวยนะครับทั้งหมด400กรัมนั่นเองครับ มื้อนี้จะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่116กรัมโปรตีน60กรัมและไขมันอีก27กรัมครับ ในมื้อที่2นะครับในช่วงเวลา 9:30 นนะครับฮัทก็จะกินเป็นสเต็กแซลมอนนะครับแบบดิบอยู่ที่200กรัมนะครับ ใช้น้ำมันมะกอกนะครับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะกินคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นข้าวสวยอีก400กรัมนั่นเองครับ มื้อนี้นะครับเราจะได้คาร์โบไฮเดรตทั้งหมด114กรัมโปรตีน51กรัมแล้วก็ไขมันอีก34กรัมครับ ในมื้อที่3นะครับเป็นมื้อก่อนออกกำลังกายของฮัทในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับเวย์โปรตีนของปั๊มอัพ1สกู๊ป โอ๊ตมิลนะครับผมหรือว่าข้าวโอ๊ตเนี่ย60กรัม มื้อนี้นะครับจะได้คาร์โบไฮเดรต44กรัมโปรตีน32กรัมแล้วก็ไขมันอีก6กรัมครับ และหลังจากออกกำลังกายนะครับในช่วงเวลา5โมงเย็นนะครับ ฮัทก็จะกินเวย์โปรตีนของปั๊มอัพนะครับอีก2สกู๊ป แล้วก็มอลโตเดกตินนะครับก็จะเป็นแป้งหรือว่าน้ำตาลนั่นเองครับอีก120กรัมนั่นเองครับ มื้อนี้คาร์โบไฮเดรต126กรัมโปรตีน48กรัมและไขมัน2กรัมครับ ในมื้อที่5ช่วงเวลา1ทุ่มนะครับ ฮัทก็จะกินเป็นสันในไก่อีก200กรัมนะครับแบบดิบ คาร์โบไฮเดรตแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเราก็จะกินเป็นข้าวสวยนะครับอีก400 กรัม และเราจะกินไขมันดีด้วยก็คืออัลมอนด์นั่นเองครับอีก20 กรัม มื้อนี้เราจะได้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่119 กรัมโปรตีน61 กรัมแล้วก็ไขมันอีก13 กรัมครับและในมื้อสุดท้ายอันนี้จะเป็นมื้อก่อนนอนของฮัทนะครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มครึ่งจะปรุงแต่งด้วยการใช้น้ำมันมะกอกอยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ขาว150 มิลลิลิตรนะครับ ไข่แดงหรือว่าไข่ทั้งฟองเนี่ยอีก4 ใบ และคาร์โบไฮเดรตก่อนนอนนะครับฮัทก็จะกินเหมือนเดิมนะครับคือข้าวสวยอีก300 กรัมครับ มื้อนี้นะครับจะมีแคลอรี่อยู่ทั้งหมดอยู่ที่811 กิโลแคลอรี่นะครับผมเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่87 กรัมโปรตีน51 กรัมและก็ไขมันอีก27 กรัมครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าใน1วันนะครับฮัทกินทั้งหมดเนี่ย6มื้อด้วยกันนะครับอันนี้คือในวันที่ออกกำลังกายนะครับรวมเป็นทั้งหมดนะครับ 4,677 กิโลแคลอรี่ครับโดยแบ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่606 กรัมโปรตีน302 กรัมและไขมันอีก108 กรัมครับทุกคนก็จะเห็นแล้วครับว่าฮัทเนี่ยมีการกินสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนเนี่ยที่แตกต่างกันตอนเช้ากับตอนดึกเนี่ยฮัทก็จะกินเป็นไข่ส่วนในตอนกลางวันนะครับฮัทก็จะเปลี่ยนเป็นปลาแล้วก็ไก่โปรตีนในแต่ละมื้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าเราต้องการสารอาหารที่หลากหลายนั่นเองครับผมจะแนะนำว่าการกินสารอาหารที่หลากหลายเราก็จะได้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่แตกต่างกันด้วยครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง fitdesign PRIME ไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเราจะทำให้ครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ